สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ อ่า สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยหนูน้อยคนเก่ง อ่าเด็กๆ เป็นหนูน้อยคนเก่งกันไหมคะ การค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนการเข้าห้องน้ำนะคะ การเข้าห้องน้ำเราเข้าไปทำอะไรคะ เข้าไปอาบน้ำ ไปปัสสาวะหรือไปอุจจาระใช่ไหมคะ อ่า พอเด็กๆ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ต่อไปเรื่องการแต่งกาย เด็กๆแต่งกายได้ด้วยตนเองใช่ไหมคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในบางอย่าง ถ้าเด็กๆทำตรงไหนได้เด็กๆทำเองนะคะ เด็กๆจะได้เป็นคนเก่ง สำหรับวันนี้วันศุกร์คุณครูไม่มีงานหรือไม่มีการบ้านนะคะ แต่คุณครูมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ฟังนะคะ เด็กๆไป รับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามจีชอช้างคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลัดตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมันทอหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าโลจุลาท่าเพียวห้องออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
เด็กๆได้ฟังกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปแล้วเด็กๆไปท่องจำมากันนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ